สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ เป็นวันออกพรรษานะครับ พวก ป้าป้าน้านานะครับเอายายหมอนมา ไหว้บูชา ตรงธาตุคุณทวดนะครับบ้านผมเรียกธาตุนะครับหรือว่าสุสานนะครับที่ตั้งอยู่ในบ้านนะครับก็เรียกว่าโป้งพระเขานะครับหลังจาก กลับมาจากวัดนะครับไปทำพิธีที่วัดแล้วก็กลับมา ไหว้บรรพบุรุษนะครับจะทำกันหลักๆเลยก็ช่วง วันบุญข้าวสากกับวันออกพรรษานะครับนี่ นี่ครับเป็น บ้านเฮาเอิ้นโป้งพระเขาครับนี่เป็นวิถี
องค์พ่อเฒ่าพ่อแม่
ความเชื่อโบราณที่เพิ่นเฮ็ดกันมาโดนแล้วนะครับ นี่ สุสานนะครับนี่
มีปลา มีผลไม้มีข้าวต้มมีกล้วย
ถ้าเป็นประเพณีจีนเขาจะบอกว่าอะไรไปเชงเม้งกันนั่นแหละครับ แต่นี่ก็เชงเม้งบ่อยๆว่าเพราะอยู่ในบ้านนะครับนี่ ไหว้ได้ทุกเทศกาลนะครับ ถ้าเกี่ยวกับประเพณีนะครับ ไหว้คุณพ่อคุณแม่นะครับหรือว่าใครมาจากรับจ้างแดนไกลก็จะมาไหว้ตรงนี้แหละครับนี่ พระธาตุคุณทวดนะครับเอาไว้ในบ้านเลยนะครับอบอุ่นนะครับเวลาจากกันไปแล้วก็เอาไว้ติดบ้านนี่แหละนะครับไม่ได้ไม่เอาไปไม่ได้เอาไปไว้ที่ไกลนะครับนี่ เอาไว้ บูชาใกล้ๆนะครับเหมือนว่าพ่อแม่ได้อยู่ด้วยนะครับ ที่บ้านตระกูลของนิคมออนทัวร์ละครับนี่ ตระกูลผมนี่แหละครับนี่ บ้านบ้าน ตาบ้านทวดนะครับ ยายหมอนนะครับแล้วก็ คุณป้าป่านะครับอันนี้เป็นส่วนน้อยนะครับ สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนะครับนี่ ไหว้ทวดคุณว่า วันนี้ ทางวัดก็จัดพิธีแต่เช้านะครับเสร็จแล้วก็มา ไหว้สักการะ สุสานนะครับหรือว่าธาตุพ่อธาตุแม่นะครับบรรยากาศยามเช้าๆที่ศรีสะเกษนะครับนี่ฟ้าครึมๆครับวันนี้วันออกพรรษานะครับ เอาบรรยากาศบ้านทำมาฝากครับ ไหว้สักพักหนึ่งนะครับก็จะลานะครับแต่ก่อนผมก็เป็นสังกะรีหน่อยอยู่นี่ละ หากิน เพิ่นบ่ายแล้วก็มากินมันมากินข้าวรวมกันตะกี้เยนี่มันก็บ่ได้มาพอกันเนอไปรับจ้างทางไกลหลาย บางคนก็ติดภารกิจการงานนะครับนี่ปิ้งปลาปีนี้ไม่มีปลาเยอะนะครับนี่มีแต่สื่อเลย ปลาเบ็ดกับบ่มีปลาตรงกับบ่มีฝนบ่ต่อเนื่องครับน้ำบ่โหงนะครับ ผลไม้รากไม้เนาะอ้าวเรียกว่าไหว้คุณพ่อคุณแม่นะครับนี่ ซื้อเพิ่นนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆเอาวิถีชีวิต มาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกับประเพณีความเชื่อโบราณของวิถีไทยบ้านที่นี่นะครับศรีสะเกษบ้านเฮาครับ